ไม่เด้ ลากลากว่าใครแน่แล้ว
บ่ถึงนะยังบ่ถึกว่าข่อยว่า
ดีแล้วบ่ถึก
ถึงเรื่องไม่เฮีย
เดี๋ยวไปเนาะ
เออพุ่น
อ๋อ มันปลิวออกมาเลยเนาะนี่
ครับ ออกมาหมดเลยครึ่งครึ่งหลังคา
สาเหตุที่เกิดมาจากลมพายุเนาะ ก็คือว่าหลังคาที่ตกใส่
จ้าไปหลบบ้าน
หลังคากระเบื้อง
ตอนพายุมานี่แรงเลยเนี่ย
แรง
แรงครับแรงโอ้แทบเลย
ตัวนู้นหักมันก็เลยมากระแทกตัวนี้
อ๋อ เสาไฟฟ้าเอ๊ะพายุนี่มาแรงขนาดไหนครับเนี่ย
แรงครับ
แรงมากเลยไหม
มืดเลยนะครับมันหมุนนะมันมืดตึ๊บเลยผมขึ้นไปปีหน้าตั้งนี่ เป็นดึงนี่ว่าขึ้นเนี่ยยุบยุบยุบเดี๋ยวมาทั้งใต้เปิดเลยทั้งใต้อะ
มีมีมีฝนมาด้วยไหม
ฝนครับ
ฝนมาด้วยลมมาด้วยเนาะ
มีลมมาด้วยครับ
กี่นาทีครับเนี่ยหลังคากระจายขนาดนี้
อยู่ประมาณสี่ห้า นี่แหละประมาณ สิบห้านาที
สิบห้านาทีเนาะกระหน่ำพัดมาเลย บ้านงานทรงงานศพนี่ เต็นท์พังหมดเลยนะครับ บ้านงงบ้านงานนี่กระจายหมดเลยเนาะ พายุพักกระจายหมดเลย นี่ก็ยังไม่ฝนยังไม่หยุดอีกนะ อ๋ออันนี้รั่วข้างหลัง
เพราะว่าหลังหลังพุ่มเปิงแล้ว
อ๋อ
ขึ้นมาเจ้าของบ้านขึ้นมา ขึ้นมาเลย ผมก็ยืนขึ้นมาเลย ขึ้นล่างเนี่ยบ่มีปัญหาครับ
แรกเราตั้งศพไว้บ้านหลังนี้เนาะ
ตอนแรกตั้งศพไว้ตรงนี้
ครับ
พอคราวนี้ฝนมาลมมาปุ๊บ บ้านถล่ม น้ำก็เปียกท่วมไปหมด
ครับ
ก็เลยต้องเอาศพพ่อย้ายไปบ้านพี่ชาย
อ๋อบ้าน
ข้างๆติดกันค่ะ ย้ายไปบ้านพี่ชายปุ๊บ ก็เลยจะพากันอพยพไปนอนอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ก็นอนบ้านหลังนี้ก็นอนไม่ได้เลย
นอนไม่ได้ค่ะดูสภาพดูสภาพ
ไม่รับแล้ววันนี้
เบื้องต้นเนี่ยมีมีหน่วยงาน เบื้องต้นนี่มีหน่วยงานอ่าอะไรเข้ามาดูแลแล้วหรือยัง
ไม่มีเลยครับเนี่ย
ยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาดูแลเลย แจ้งไปหรือยังครับ
ยังไม่ได้แจ้งเลยครับ
เออ
พรุ่งนี้เช้าว่าจะค่อยจะแจ้งแล้วเนาะ
อ๋อแล้วทางอบตอะไรก็ยังไม่มาดู อืม
มีน้ำเยอะ ลูกครับ
นี่รั่วลงมาถึงข้างล่างเลยเหรอครับ
ก็น้ำมันก็ลงมาหลังคาไม่มีฝนก็ตกตามครับ
อ๋อ
เก็บเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ ลมมาก็ดูมองไปทางนู้นแล้วก็ ไม่รู้อะไรมันแทบตาเดียวอ่ะแทบเดียว
ปลาพายุมันมาทีเดียวเลย
จ้า
อ๋อมันมันเป็นลมใช่ไหมเนี่ย
มันดังมันดัง ขึ้นแล้วมันก็ไปเลยทีนี้มันไปตกใส่บ้านเขานู่นไปไกลๆนู่นใส่ห้องน้ำ
ไม่พี่
ไปไปยายน้อยบอกว่าสิ
ขึ้นข้างบนได้ปะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยนะครับเจ้าของบ้าน
แล้วก็ฝนตกลงมาจากบ้านนี่เลย
นี่ก็คือว่า เกิด หลังคาเปิงนี่เรายกคัดเอาท์ลงเลยใช่ไหม
ก็ตอนนั้นแหละลูกเขาบอกว่าเขามาทำตอนนั้นแหละตอนลมเนี่ย
อืม ไอหลังคาบ้านเปิงอย่างนี้เราไม่เคยเจอเลยใช่ไหม
ยังไม่เคยเจอ